ราะจริงๆน้องเดินสายมาตลอดเท่าทุกคนจริงๆแต่ก็ต้องเหนื่อยกว่าทุกคนเพราะเป็นสมมติว่าวันนี้เราเป็นเ,เขาเรียกว่าอะไรแรงแรงหน้าทับต้องพูดอย่างนะี้นะเป็นแรงหน้าทับก็จะต้องเหนื่อยกว่าคนตามทับเพราะฉะนั้นเขามีช่วงเวลาขาดใจเย็นๆข่าวด่วนกับทุกคนตอนนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่กับเจวี๋สังกสีเลยสวัสดีค่ะ ตามคําขอครับเจวี๋ต้องบอกว่าแฟนคลับอุ้มอิมนะครับแล้วก็แฟนคลับเจวี๋นี่นแหละคือเขาติดตามเราตั้งแต่นะครับ<แ>วันที่เราเนี่ยไปเขาเรียกว่าะไรนะไปวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงแนะครับแล้วก็โอ้โหแฟนคลับเนี่ยถามว่าเจวี๋ได้ไปเห็นบรรยากาศที่น้องอุ้มอิงเพชรบ้านแพงเนาะ<แ>น้องได้รับรางวัลน,นะครับต้องบอกว่าโอ้โห วันนั้นที่ที่เท่าที่มิมเห็นนะครับก็ประมาณสองล้านนะครับแต่ว่าที่ทําไม่ทันอีกนะครับอ๋อนั่นที่เราเห็นพูงมาเลยใหญ่ๆนั่นคือยังไม่ทันเดียวคะคือยังไม่ทันนะืูเขาทําไม่ทันจร่งๆเจวีรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็อยากให้เจวีเล่าหน่อยว่าค่ะเจอน้องวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างน้องน่ารักมากแต่ต้องบอกก่อนว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเอออยากเห็นเจวีเนี่ยไปกอดน้องใช่ใช่บ้างใช่ไหมคะแต่จริงๆต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเราค่อยๆแบบ ค่อยๆซึมค่อยๆไปรู้จักกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นภาพที่น่ารักคือน้องโผมาก่อนที่มิ่มน่ารักมากอันนี้เป็นสิน่งที่แบบอาหารมละกอดรู้สึกว่าโอ้ยน,น่ารักจังเลยนะคะแล้วก็จริงๆน้องอ่ะเออเหนื่อยมากนะวันนั้นเพราะว่านอกจากร้องเพลงถ่ายรูปกับคนไปเดินขายเสื้อด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างคือต้องถ่ายเออหนังด้วยนะวันนั้นหลายรอบมากแล้วต้อง โชว์ใหม่ด้วยโชว์ใหม่ด้วยเนาะแล้วก็ร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกเพื่อที่จะบันทึกภาพเนาะ,หนะโหวันนั้นก็คือว่นน้องเหนื่อยมากแล้วก็การการอมอบรางวัลอะวันนั้นต้องบอกกนะับพี่อิมว่าคนเนี่ยล้นหลามจริงจริงใช่แม้แต่สี่ห้าทุ่มละคนยังซื้อตั๋วไม่เสร็จอะใช่อันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะใช่เจ๊บีแล้วแบบวันนั้นวันนั้นก็คือแบบโอ้โหอนอกจากน้องจะถ่ายน้ำ แล้วก็มีเซ็นเสื้อให้ FC อีกนะเจะซีใช่เซ็นทุกตัวด้วยนะเนาะอันนี้ทาด้วยความเต็มใจเนาะเพราะเพราะคิดอย่างนี้นะว่าเพราะว่าน้องเนี่ยทุกคนให้ความรักน้องแต่สิ่งที่น้องจะตอบแทนความรักได้นะคะก็คือการเซ็นเสื้อนะการการที่ให้ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยพี่วินใช่คราวที่เราพูดถึงเรางวัลที่รู้สึกยังไงกับพวงมาลัยใช่ไหมครับอย่างนี้ค่ะความในใจต้องบอกว่า ต้องขอร่วมแสดงความยินดีนะคะกับน้องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทําให้คนรักเราเนี่ยวันเนี้ถ้าพี่ไม่รักหนูยี่สิบบาทแต่พี่อยากจะควักให้หนูไหมไม่ห้าบาทอะ่ะก็ไม่ไมเพราะทุกคนทํางานมันเหนื่อยค่ะแล้วทุกคนเนี่ยแบ่งปันเป็นกําลังแรงใจและเป็นหวันกําลังใจให้น้องใช่สุดยอดมากๆอันนี้นะคือความประทับใจยิ่งใหญ่เลยมันคือการรวมพลังของแฟนคลับ ของคนเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มนี้เรียกว่าอะไรแม่ฮักนะฮะแม่ฮักแม่ฮักพลังเงียบ fc พลังเงียบทุกทุกท่านนะคะที่รักน้องนะคะแล้วก็สนับสนุนน้องใช่ก็คือมอบเงินนะให้น้องทั้งหมดยอดสูงสุดถึงเท่าไหร่พี่สี่จุดเจ็ดสี่จุดเจ็ดล้านนะเราตีไปเอาจริงจิจะก็เกือบห้าล้านอ่ะชมันไม่รวมยิบย่อยนะไม่รวมหน้าเวทีนะนี่คือรวมที่เขาอันนี้คือก่อนที่เขาจะมาคลองเนี่ยที่ทำวงมาลัยไม่ทันเนี่ยเขามี กลุ่มถูกไหมฮะใช่ครับแล้วก็มอบเงินจานวนนี้ใช่จริงๆคือ5้าล้านห้าล้านนะเจ,ะจะวีแล้วบรรยากาศหลังจากมอบมาลัยเสร็จนะครับประมาณช่วงปีสี <4 S 2> ่พอ,พอพ่อแม่เอฟซีแฟนคลับคือคนอนรอแบบน,นอนปูเสื่อแบบนอนเป็นเรื่องเป็นราวคือรอ,อ,อเพื่อที่จะส่งลูกสาวรอลูกสาวแบบออกมาเต้ยลาอะไรเงี้ยคือนอนกันแบบโอ้โหเต็มพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับหน้าเวทีนะครับ โอ้หเราเราเราเห็นแล้วเรารู้สึกนี่แหละทําไมน้องถึงร้องไห้เนาะนอตอนที่พ่อพ่อ,พอแม่เอฟซีลกลับบ้าน,นอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่อีกหนึ่งอย่างที่แอบเห็นแล้วอยากจะให้ทุกคนลองไปย้อนดูนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเจวีเป็นคนที่มองอะไรค่อนข้างละเอียดพิมิมพคคาว่าละเอียดไี่หมายความว่าการที่น้องได้รางวัลคนจะมองว่าน้องเป็นผู้รับอย่างเดียวหรือไม่วันนั้นน่ะปิดฤดูกาลเห็นภาพความประทับใจหนึ่งอย่าง ที่อยากใะทุกคนไปย้อนดูในเฟซของน้องนะฮะจริงๆในเฟซของน้องไม่มีไม่ค่อยมีพวกนี้นะพี่มีรู้ไหมบรรยากาศอะไรอะไรครับน้องเนี่ยนำของรางวัลไปมอบให้คนที่มีส่วนช่วยและสนับสนุนในชีวิตมหมายความว่าอันนี้ใช่ไหมเป็นของทีมนี้อันนี้เป็นของ เสื้อผ้าแต่งตัวแดนเซอร์ของอของขวัญพ่อโจของฝันนักร้องคนนี้สร้อยทองอ,อันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากเพราะอันนี้นะเป็นขบ,บวนการของความคิดวันนี้ถ้าคนที่จะเอาอย่างเดียวนะนั่นหมายความว่าให้ฉันมาเลยให้ฉันมาเลยฉันไม่ต้องให้ใครก็ได้เลยแต่วันนี้การให้ของทุกๆท,ท,ท่านค่ะทุกๆคนจะเห็นเลยว่าน้องอ่ะเอา ขวัญและกำลังใจที่ทุกคนมอภใายริ่มอิ่มไป<ล>ส่งต่อไปสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังแรงใจอะกับทีมที่ช่วยน้องเดินน้เฮ้ยยอดมากอันนี้นะต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่บางคนมองไม่เห็นนะแต่เราเห็นเพราะว่าเราเป็นคนวิเคราะห์และเรารู้สึกว่าน่ารักจังเลยอ่ะถ้า ถ้าอย่างนี้นะวงการไม่จำเป็นจะพร้อมหว่าลำนะถ้าลูกทุ่งนักร้องดาราเป็นแบบนี้นะคนในประเทศหรือสังคมบ้านเราเนี่ยน่าอยู่มากเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันเป็นสังคมแห่งการเพื่อหนุนอย่างวันเนี้ยพี่อ,มอ,มอิมประสบความสําเร็จรพี่อ,มอิมดึงเจวีมาแล้วสนับสนุนสนับสนุนสนับสนุนเฮ้ยแต่ไม่ได้เอาคนเดียวอะ่ะไม่ได้กอบโกยคนเดียวอะ่ะแต่ค,คนรอบข้างร่วมเดินดมีกินมีใช้และ เรียงครอบครัวได้ใช่นะพิมพอิ่มเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะไม่ใช่ว่ารวยคนเดียวสมมติวันเนี้ยเจ๊อีดังมากฉันรวยคนเดียวมีคนมาให้ฉันห้าล้านฉันรวยคนเดียวก็ได้แต่สุดท้ายแล้วนี่พี่ฉันมีกินก็เพราะพี่ฉันเดินได้ฉันสวยก็เพราะพี่พี่พี่ฉันโอ้นี่คือเรื่องน่ารักมากๆเลยนะพิมอิ่มน้องถึงเป็นขวัญใจมหาชนเนาะนี่คือการแบ่งปันอนะ คำว่าขวัญใจมหาชนเน่ะไม่ได้เรื่องบังเอิญนะพี่อุ้มอิ่มเพราะว่าการที่คนเราอ่ะมันจะอย่างนี้นะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแล้คุณผู้ฟังเนี่ยช่องพี่อุ้มอิ่มนะต้องบอกงี้มันจะแยกระหว่างพอเงินมันมาเนี่ยความโลภของคนมันเกิดถ้าเราอ่ะแบ่งปันไม่เป็นเราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวแต่วันนี้น้องก็ทำให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งว่านอกจากเป็นผู้รับต้องผู้นะน้องก็เป็น ผู้ให้ใหแต <Aid, S 2> <ด>่มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะคุณผู้ชมค่ะพูดแล้วดูคนลุกอีก,ลกแล้วคนทุกครั้งที่พูดจะมาขนล,ลุกเพราะว่าคาว่าไม่มีเรื่องบังเอิญคืออย่างนี้ข้างบนเนี่ยหรือว่าเทวดาที่เขาเห็นเนี่ยเขาใช้คนคนหนึ่งมีชื่อได้เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะอธิบายแบบนี้นะบ<ฆ>างคนมองวง่างมงายแต่นี่เป็นเรื่องจริงนะอย่างนี้พี่อิ่มถ้าวันเนี้ยเราเป็นคนไม่ดีเราจะไปได้แค่นี้แต่เก่งมากเลยแต่ทําไมไปได้แค่นี้เพราะว่าเขารู้ว่าเมื่อวันหนึ่งเราได้ดี เราจะเกเอและเอานิสัยไม่ดีของเราไปเทำเอาเปรียบคนอื่นไปรังแกคนอื่นเช่นฉันไปอยู่กับคนนี้ฉันจะแกล้งฉันจะปิดทางทำมาหากินมันไม่ได้แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนดีเทวดาประจําตัวเรารู้ว่าเราจะไปช่วยคนได้อีกมากมายใช่เชื่อเรื่องนี้ไหมพี่พี่เชื่อเรื่องนี้ไหมเชื่อเพราะว่าเขาดูว่าหนึ่งคือเราเป็นคนดีและมีน้ําใจเพราะว่า เราจะโด่งดังแบบไม่ทําหลายใครใอันนี้เป็นความลับเลยนะเพราะสุดท้ายแล้วคนจะโลภแต่ถามว่าบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยทําดีเพราะว่าอยากให้คนไหมไม่ได้ค่ะเราไม่รู้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นเขารู้ค่ะคนเจวีแล้วสุดท้ายมีอันนี้ขอขอให้เจวี แสดงความคิดเห็นนิดนึง,นงมีดรามา่าหลังจากปิดฤดูกาลเนี่ยว่าทําไมอู๋อิงไม่ไปซ้อมกับเหมือนคนอื่นทําไมไม่ไปซ้อมลําซ้อมซ้อมเต้นะอะไรอย่างเงี้ยอตอนนี้ก็คือแบบอย่างที่บอกว่าคนจับจ้องคนจับจ้อง่อทีเนี้ยก็มีแฟนคลับออกมาบอกมาบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินค,คือเป็นมากกว่าคําว่าหมอลําแล้วะอะไรอย่างเงี้ย,ยแล้วก็คือยัง,ย,ง,ย,งยังมียังมีคนคอมเมนต์ลบลบแบบนี้อยู่นะครับพี จเยวิคิดเห็นว่ายังไงบ้างแต่บางส่วนก็บอกว่าน้องเป็นลูกบุญธรรมพ่อโจนะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าแยกเอาไว้ก็คือก็เลยไม่เหมือนพี่อนใช่แต่น้องก็ยังในวงก็ยังประพฤติปฏิบัติตัวเหมือนนักร้องทั่วไปเลยจวิคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับคนที่มามาคอมเมนต์น้องแบบเนี้ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆมองก่อนค่ะว่าจริงๆอ่ะดูบริบทของของของเขาและวิธีการก่อนเพราะว่าถ้าคนบอกว่าจริงๆน้องเดินสายมาตลอดเท่าทุกคนจริงๆแต่ก็ต้องเหนื่อยกว่าทุกคนเพราะเป็นสมมุติว่าวันนี้เราเป็น เอขาเั uh, kind of ียอะไร แรงแรงหน้าทับต้องพูดอย่างนี้นะเป็นแรงหน้าทับก็จะต้องเหนื่อยกว่าคนตามทับเพราะฉะนั้นเขามีช่วงเวลาขาดใจเย็นเขามีช่วงเวลาอย่างนี้พี่อมอิ่มหมายความว่าเดี๋ยวเขาช่วงนี้ซ้อมแดนเซอร์ก่อนเดี๋ยวช่วงนี้คิดวงก่อนและเมื่อถึงเวลาก็จะเรียกพี่อมิ่มของพี่อมิ่มพร้อมแล้วนะเดี๋ยวมาซ้อมวันนี้ของเจ้าหวีพร้อมแล้วนะเดี๋ยวมาซ้อมวันนี้เขาเป็นแบบนั้นค่ะขบวนการหรือวงเนี่ยเขาถูกลำดับมาแล้วค่ะว่าให้มาหรือทําในช่วงเวลาเหมาะสม แต่ถ้าเกิดคุณจะพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าวันนี้นัดแล้วแต่ไม่มาถึงพูดแบบนี้ได้โอ้โหเห็นภาพเลยถูกไหมฮะยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้บอกว่านัดน้องมาซ้อมและน้องไม่มาอันนั้นผิดค่ะใช่แต่อันนี้คือลำดับเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะให้น้องพักหรือที่คนทุกคนยังไม่รู้คือช่วงนี้เขาไม่ได้พักนะน้องถ่ายแล้วเคาะถ่ายหนังนะใช่ก็อาจจะบริบทนั้นก็คือช่วงนี้ไปถ่ายหนังเต็มเต็มเลย ก็เป็นได้อะใช่น้องรียนที่บอกว่าแม่ทัพก็เหนื่อยกว่าคนทั่วไปนะครับก็เป็นกําลังใจให้กันดีกว่าสําหรับชาวเน็ตน้องเจวีนาะนะก็เข้าใจบริบทนะครับสาหรับคลิปนี้โอโหให้ทุกคนหายคิดถึงเจวีเลยให้เจวีพูดแบบ1ิบนาทีเต็มเลยวันนี้อีกนงมิมก็ขอบคุณเจวีด้วยนะแล้วก็ฝากทุกคนติดตามช่อง u t u b e เจวีด้วยวิมจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างฝากติดตามเจวีแล้วก็ซัพพอร์ตเจวีอีกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย